ห้าข่าวใหญ่ ห้าเช้าข่าวดีเช้านี้กับข่าวดีของเมืองไทย ชาวจังหวัดตรังสุดตื่นเต้น หลังฝูงนกจากคาบสมุทรไซบีเรียกว่า หนึ่งร้อย ชนิด อพยพหนีหนาว เข้ามาหากินบนเกาะลิบงนับแสนตัว จนกลายเป็นแหล่งดูนกแห่งใหม่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย พร้อมปลุกกระแสการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ดึงเงินจากนักท่องเที่ยว ไม่รอดเงื้อมมือกฎหมาย สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์พร้อมชุดสืบสวน ได้ติดตามจับกุมตัวคนร้ายก่อคดีชิงทรัพย์ และฆ่าเจ้าทรัพย์เสียชีวิตคืนเดียวก่อเหตุสามราย หลังขยายผลเจอคดีก่อมาแล้ว สิบสอง ครั้ง ญาติผู้เสียชีวิตบอก ขอให้กลับตัวเดินในทางที่ถูกที่ควร น้ำใจเพื่อนไม่ลืมกัน สาวประเภทสองจากทั่วประเทศกว่าร้อยคน เข้าร่วมอาลัย เต้นโชว์หน้าเมรุไว้อาลัยให้นางโชว์รุ่นพี่ น้องอ้ำ เพื่อนสาวประเภทสอง หลังเสียชีวิต ขณะไปเคาน์ดาวน์ที่สถานบันเทิงที่สิงคโปร์ หลังเคยสัญญาหากใครไปก่อน อย่าลืมโชว์คาบาเล่ให้แขกในงานดู วัดดงขี้เหล็กจังหวัดสุพรรณบุรี ชาวบ้านเจอเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ ลูกลิงเผือกเลือกเจ้าเหมียวเป็นเพื่อนรัก คอยคลอเคลียหยอกล้อเล่นแสนน่ารัก ไม่มีทะเลาะหรือทำร้ายกันแม้แต่น้อย ชาวบ้านต่างรักและเอ็นดูในความแปลกของเพื่อนรักสองสายพันธุ์ ชื่นชมข่าวดี เรียนรู้ข่าวร้ายกับนภจักรอัตตานนท์และปาจรีสวนศิลป์พงศ์ใน ห้าเช้าข่าวดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ห้าเช้าข่าวดีครับห้าเช้าข่าวดีเมื่อสักครู่นี้ได้ติดตามฟังข่าวกันนะครับห้าข่าวดีๆต้อนรับทุกเช้าเห็นข่าวจับโจรแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นหน่อยแต่ว่า
ห้าเช้าข่าวดีค่ะ ค่ะ อืม เนาะค่อยโล่งใจกันหน่อย
เมื่อกี้หลายคนก็สงสัยนะเจ้าโจรสามคนทำไมต้องสวมใส่หมวกกันน็อกด้วยเพราะว่าเป็นเยาวชนนะครับอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นตามข่าวเนี่ยบอกว่าทำการมาแล้วอย่างน้อยสิบสองครั้งอันนี้เอาเฉพาะที่เจ้าโจรเนี่ยรับสารภาพนะครับฝั่งของผู้ที่เสียชีวิตคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมาสั่งสอนด้วยบอกหนูที่หลังอย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะเพราะว่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนได้
อืมนั่นน่ะสิคะ อืม อืม ค่ะ อืม จำนวนครั้งที่ทำความผิดเนี่ยเกือบจะเท่าจำนวนอายุเลยนะ
อืม
นะคะต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ยรวมถึงจิตใจมันไม่ได้เหมือนกันเลยไงอายุยังน้อยแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันเกินเด็กเกินเยาวชนไปแล้วนะคะอ่ะมาพูดถึงเรื่องข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะบอกว่าต้องสร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมที่ได้ชมก็คือเรื่องของน้องลิงกับน้องแมวที่เป็นเพื่อนรักกันนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน้องลิงเผือกเนี่ยคือใครเห็นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าชื่นชมโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอ่านเรื่องวรรณคดีมาเขามองว่าลิงเผือกนี่ก็คือตัวแทนของหนุมาน
อืม ครับ ครับ อืม
นะคะทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยกว่าจะได้มาอยู่กับน้องแมวเนี่ยแม่ลิงเนี่ยคือเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะเพราะว่าโดนชาวกะเหรี่ยงจับไปกินแต่ว่าตอนนี้น้องลิงก็พบความสุขแล้วมาเจอเพื่อนใหม่เป็นน้องแมวนะคะรักกันมากบอกไม่ทะเลาะกันเลยวันๆอยู่ด้วยกัน
อ๋อ อืม อืม ภาพน่ารักมากนะเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะอ่ะแล้วก็มาสู่ข่าวดีรอบโลกของเราในวันนี้นะคะจะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาต้องบอกว่า สร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับคนที่อยู่ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนอย่างยิ่งค่ะเรื่องของเรื่องเป็นอะไรนะคะเราไปดูกันเลยค่ะเขาบอกว่ามีหญิงสาวนะคะอายุ ยี่สิบ ต้นๆเองเธอเป็นพนักงานทำความสะอาดแต่นี่คือวีรกรรมที่เธอสร้างขึ้นเธอเบื่อการทำความสะอาดแล้วเธอก็เลยเอากุญแจที่ขับรถไฟเนี่ยอยู่ดีๆสตาร์ทเครื่องขับรถไฟออกไปเลย
ฮะ คือเขาเป็นพนักงานทำความสะอาดที่สถานีอะครับ
ถูกต้องประมาณนั้นค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยได้กุญแจมาได้อย่างไรนะคะจนบัดนี้และอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเนี่ยขับรถไฟออกไปด้วยความเร็วสูงจนกระทั่งมันเนี่ย คือออกนอกรางไปเลยอะ
อืม
แล้วก็ชนผนังกั้นทะลุผนังกั้นไปเลยไปชนเข้ากับอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งซึ่งโชคดีมากว่าณเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาดึกทุกคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาบอกว่ามีกันประมาณสามครอบครัวกำลังนอนหลับอุตุกันอย่างสบายเลยนะคะก็เลยตื่นขึ้นมาด้วยความอกสั่นขวัญแขวนแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดๆแต่ดูสภาพอพาร์ตเมนต์รวมถึงสภาพรถไฟสิคะปรากฏว่าคนขับซึ่งเป็นสาวพนักงานทำความสะอาดเนี่ยก็ติดอยู่ในห้องเครื่องนานสองชั่วโมงกว่านะเพราะว่าสภาพห้องเครื่องนี่มันพังยับเยินอย่างที่เห็น
ครับ อื้อฮือ
แล้วก็พอตำรวจเนี่ยไปทำการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าเธอเนี่ยคือ เดินเครื่องด้วยความเร็วที่สูงมากเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอมันออกนอกรางไปปุ๊บมันจะมีคันกั้นแล้วถ้ามาด้วยความเร็วปกติเนี่ยยังไงคันกั้นเอาอยู่แต่นี้ทะลุคันกั้นออกไปชนอพาร์ตเมนต์พังพินาศอย่างที่เห็นเลย
อืม โอ้โฮ <chuckles> คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้นะ
นะคะ อืม
ขับรถไฟเนี่ยนะครับ
ถูกต้องนะคะ
โอ้โฮ
จนกระทั่งบัดนี้ไม่มีใครรู้ว่าเธอทำไปเพราะอะไรแต่ว่าเริ่มจะพอสืบสาวราวเรื่องได้แล้วนะคะว่ากุญแจนี่เธอได้มายังไงเขาบอกว่าคนทำคนที่ดูแลกุญแจทำกุญแจตกหาย
อืม โอ
เธอ้ทำความสะอาดไงเธอคงเก็บได้แล้วก็ตัดสินใจว่าเบื่อละลองขับรถไฟบ้างดีกว่า
คิดดู ถ้าเกิดเราเจอกุญแจตกอยู่ดอกหนึ่งเนี่ยก็ต้องขยันนะไปลองไขดูแต่ละอันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเธออาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ากุญแจดอกเนี้ยเอาไว้ไขสำหรับรถไฟ
อืม ค่ะ ถูกต้อง อาจจะเป็นความฝันมานานว่าฉันอยากขับรถไฟวันนี้ได้ขับสักทีแต่ฝันสลายนิดนึง
แนะนำไป แนะนำไป Dream World หรือ Safari World นะครับ <laughs> อ้าว
นั่นน่ะสิคะเออขับให้เป็นก่อนดีกว่าเนาะเสี่ยงมากเลย